เร็วๆนี้มีโอกาสว่าจะมีใครบางคนมาถูกจริตถูกอกถูกใจนะแล้วก็ถูกตาต้องใจคุณแอบชื่นแอบชอบคุณแบบปุบปับฉับพลัน ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเร็วๆนี้มีคนมาชอบคุณแบบคลั่งรักแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแบบปุบปับฉับพลันแล้วต้องบอกเลยเป็นความสัมพันธ์ที่มีแรงดึงดูดต่อกันค่อนข้างมากมันจะมีความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวกันและกันค่อนข้างหนักมีแรงดึงดูดค่อนข้างรุนแรงจะรู้สึกถูกตาต้องใจแล้วก็ชะตาต้องกันดึงดูดใจกันตั้งแต่แรกพบ เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าช่วงนับตั้งแต่นี้นะมีโอกาสจะมีคนมาชอบพอคุณเพิ่ม จริงๆคนเก่าๆใครเก่าๆก็มีคนที่แอบชอบคุณอยู่แล้วแหละนะคะอาจจะคอยติดตามคุณผ่านโซเชียลมีเดียแต่เร็วๆนี้จะมีคนที่นะถูกตาต้องจิตคุณตั้งแต่แรกพบแล้วเขาจะจู่โจมมาจีบคุณแบบปุบปับฉับพลันด้วย ตัวคุณเองก็จะรู้สึกผูกพันกับเขามาแบบนานแสนนานด้วยเช่นเดียวกันมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะรู้สึกดึงดูดกับคุณมากเป็นพิเศษมีโอกาสจะมีการจีบกันแบบจู่โจมกันแบบ เชิงรุกนะมีโอกาสว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็วมากๆใครรักทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ